หน้าตาบ้องแววดีเนี่ย คุณแม่สบายดีจ้ะ
สบายดีค่ะ
เออเดี๋ยว ทูลเชิญฝ่าบาททางด้านนี้ดีกว่ามีอะไรจะให้ทอดเนตร ชาลินีดูแลน้องด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันอยู่กับพี่ชาลินีก็ได้
เชิญค่ะ
พระเครื่องเนี่ยนะเพคะเรามีไว้สำหรับผู้ที่บริจาคเงินนอกเหนือจากค่าบัตรร่วมงานทั่วไปเพคะ แล้วเราก็คิดค่าบูชาแค่องค์ละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น เพื่อจะให้เอาไว้เป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแหละเพคะ
ค่ะ ส่วนใครที่บริจาคมากหน่อยเราก็จารึกลงในแผ่นกระเบื้อง กระเบื้องนี่ไม่ใช่กระเบื้องธรรมดานะเพคะทรายนี่เราอัญเชิญมาจาก วิหารพุทธคยาที่อินเดียเชียวนะเพคะทรงสัมผัสดูสิเพคะเนื้อเนียนเนียนเพคะ
ไว้สำหรับทำหลังคาอุโบสถไงล่ะเพคะฝ่าบาทแผ่นละแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
แล้วสำหรับนี่นะเพคะ
โทษนะ คิดว่าทำบุญกันแบบนี้ เมื่อไหร่ถึงจะได้บุญกันเต็มเม็ดเต็มหน่วย
แหม ตรัสอะไรอย่างนั้นล่ะเพคะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแหละเพคะ แหมไม่มีตกหล่นเบี้ยบ้ายรายทางแน่นอน
งั้นเหรอ
เพคะ
ถ้าฉะนั้นฉันขอทำบุญด้วยคนนะ
โอ้ ยดีเพคะ
ไม่ต้องพูดอะไรมาก หยิบไปคนละเหรียญ
ค่ะค่ะค่ะ
ชุดสวยดินี่ ใครซื้อให้จ๊ะ
ฝ่าบาททรงประทานให้ก่อนมานะคะ
อ๋อ ก็เลยเห่อรีบใส่เลย อืม แล้วอิสราล่ะจ๊ะไม่มาด้วยกันเหรอ หรือว่าถูกสับรางออกไปแล้ว
ขวัญกับพี่อิสราไม่ได้มีอะไรกันนี่คะ ขวัญมีอิสระจะไปไหนมาไหนกับใครก็ได้ทั้งนั้น แม้แต่กับท่านชาย
พี่ว่าเธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเจริญขวัญ เพิ่งเข้าเมืองกรุง ก็รู้จักเผื่อเลือกซะละ น่าสงสารอิสรานะ อุตส่าห์ปลุกปั้นมากับมือ ตายจริง นี่ พี่พูดอะไรผิดไปหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
อืมสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมในนามของคณะกรรมการจัดงาน ราตรีมหากุศลครั้งนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับที่ทุกท่านได้มาร่วมมีเกียรติในงานครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ดูจากสีหน้าของทุกท่านแล้วกระผมรู้สึกว่า อดที่จะสุขใจไม่ได้ครับ <laughs> ก็แหมหน้าตาของแต่ละท่านเป็นผู้ที่อิ่มบุญทั้งนั้นนี่ครับ ครับชื่นใจจังครับ นานๆทีนะครับเราจะมีคนที่มีใจบุญใจสุนทานครับมารวมกันถึงขนาดนี้นะครับ งานมหากุศลครั้งนี้นะครับเราจัดขึ้นมาเป็นปีที่สิบแล้วนะครับ ผมว่าถ้าเราเอาคนที่มีใจบุญใจกุศลมารวมกันสิบปีนี้นะครับ ก็คงจะต่อกันยืดยาวถึงสวงสวรรค์นู่นนะครับ ปีนี้เป็นปีที่แปลกมากครับเพราะว่า เราได้รับเกียรติจากท่านชายวัสวัตได้จัดโชว์ชุดพิเศษมาให้เราชมครับ ครับโชว์ชุดนี้แปลกมากครับเพราะว่าท่านชายบอกกับผมว่า เป็นโชว์จากชุดนรกอเวจีครับ เออเออ แหม่อย่าเพิ่งอดสั่นขวัญหายกันสิครับ <laughs> ท่านชายครับ คงไม่น่ากลัวถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ฉันเป็นคนที่ชื่นชอบนรกเป็นพิเศษ ไม่รู้ว่าติดใจอะไรกันนักหนา ทั้งๆที่ผู้คนส่วนใหญ่ มักจะพูดถึงแต่เรื่องสวรรค์ นรกเป็นดินแดนที่ไม่เคยมีใครคิดอยากจะไป แต่ก็ต้องมีคนไป ฉันเชื่อว่าถ้านรกมีอยู่จริง คงจะมีผู้คนอยู่ในนั้นมากมาย เพราะชั่วชีวิตของฉัน พบเห็นคนดีน้อยกว่าคนเลวมากนัก ฉันอยากให้ทุกคนในที่นี้ ได้มีโอกาสได้ขึ้นสวรรค์ หวังว่านรก คงไม่ต้องต้อนรับนะ
ครับเชิญชมท่านชายวัสวัตและโชว์จากนรกอเวจีครับ